มหาวิทยาลัยลาวทุกคนเลยครับ เยี่ยมมาก แล้วก็ไปที่เห็นก็คือทุ่งมนทีมชาติอนุสรณ์นะครับ ที่เดินตามหลังมาไม่ใส่เสื้อที่ถูกท่านผู้อำนวยการรู้แซวนี่คือคีตะมวยไทย นะครับที่น้องจัดนั่นแหละ ก่อนที่จะทำการแข่งขันเปิดสนามนี้ จะต้องเป็น เขาเรียกว่ามาก็คือโรงเรียนบ้านหนองยาวมาในชุดสี เหลืองขาวนะครับสวยงามมากครับอย่างที่บอกว่าปีนี้หนองยาวมาแรงนะครับเกือบทุกรายการนี่คือเข้าชิงหมดเลย
ตรงรู้ความจริง วิสัยทัศน์มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพียรใช้เทคโนโลยี บริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักพอเพียง สร้างคนดีสู่สังคม อัตลักษณ์โรงเรียนไปลามาไหว้ คิดง่ายไหว้สวย เอกลักษณ์อนุรักษ์วัฒ ธรรมพื้นบ้าน เน้นการเรียนรู้สู่ทักษะชีวิต สีประจำโรงเรียนสีเหลืองขาวนะคะ โดยท่านผอ.นิรุตมีอ่องนะคะข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 14 ท่านจำนวนนักเรียน 98 คน
ครับ สีเหลืองขาวนะครับสวยสดงดงามนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนบุคลากรจำนวนนักเรียนไม่เยอะนะครับแต่ฝีไม้ลายมือไม่ใช่ย่อยไม่เป็นสองรองใคร โรงเรียนที่3ที่ตามมานี่คือโรงเรียนบ้านสมุทรนะครับมาในชุดสีฟ้านะครับ สวยงามมากครับ ด้วยความตั้งใจของนักกีฬานะครับ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
โรงเรียนบ้านสมุทรนะคะปรัชญาโรงเรียนปัญญาโลกัสมิปัจโชโตนะคะวิสัยทัศน์ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านสมุทรมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นมีคุณธรรมและทักษะชีวิตเป็นผู้นำของสังคมโดยครูและบุคลากรมืออาชีพภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลชุมชนมีส่วนร่วมสีประจำโรงเรียนคือฟ้าขาว
ครับผมชอบที่สุดก็คือชุดรีไซเคิลนี่เลยครับ เข้าใจว่าแม่ค้าไม่มีถุงจะใส่อาหารก็เพราะตรงนี้นี่แหละฮะ <laughs> ต่อไปครับเป็นโรงเรียนบ้านหนองรีนะครับมาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์ ขบวนยาวทีเดียวครับบ้านหนองรี
ตามด้วยโรงเรียนบ้านหนองรีนะคะปรัชญาโรงเรียนปัญญาระรานังรัตนังปัญญาเป็นรัตนะของนรชนวิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองรีเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมพัฒนาครูให้ก้าวไกลผู้บริหารทันสมัยใส่ใจเทคโนโลยีชุมชนดีร่วมประสานมีผลงานตามรอยพ่อสานต่อสู่อาเซียน สีประจำโรงเรียนคือแดงขาว ท่านผู้อำนวยการเตรียมศักดิ์สว่าง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 ท่าน จำนวนนักเรียน 236 คน
สวยงามครับสีขาวแดงนะครับ ในชุดสีแดงแรงฤทธิ์นะครับมาเพื่อเก็บชัยชนะโดยเฉพาะ และโรงเรียนต่อไปคร เป็นโรงเรียนสุวรรณคารสงเคราะห์วันนี้มาในชุดสีน้ำเงิน มีขาวคาดนะครับสวยงามครับ สุวรรณคารสงเคราะห์
โรงเรียนสุวรรณคารสงเคราะห์ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญามนุษย์สานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของมนุษย์ทั้งหลาย วิสัยทัศน์ภายในปี 2569 โรงเรียนสุวรรณคารสงเคราะห์ นักเรียนมีคุณภาพ ครูมีมาตรฐาน การบริหารมีประสิทธิภาพ ชุมชนร่วมพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์เรียนดีมีสัมมาคารวะ เอกลักษณ์แต่งกายสะอาดมารยาทดี คำขวัญโรงเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำกีฬานำพาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนน้ำเงินเหลือง ผู้อำนวยการนายสัตวุฒิกำจัดภัย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากร 13 คน จำนวนนักเรียน 166 คน
ครับและนี่ก็เป็นสุวรรณคารสงเคราะห์นะครับ สวยงามมากครับน่ารักตะมุตะมินะครับแล้วก็มีป้ายรณรงค์นะครับ เศรษฐกิจพอเพียง ลดไข้เลือดออกนะครับลดโลกร้อนนะครับและก็ zero ที่เราต้องปฏิบัติครับ แล้วก็จะเห็นที่เป็นสุ่มเล็กสุ่มน้อยนี่คือเป็นภูมิปัญญาของพื้นบ้านนะครับ การดำรงชีวิตนะครับที่จะต้องใช้การหาปูหาปลานะครับของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการแสดงออกศิลปะหัตถกรรมที่ดีครับวันนี้นะครับในทุกๆด้านของสุวรรณคาร นำมา เต็มร้อยครับวันนี้ และโรงเรียนต่อไปครับเป็นโรงเรียนบ้านสะพานหันมาในชุดสีเขียว คาดขาวนะครับ ขายกับสีของโรงเรียนครับ
นะคะและขบวนนักกีฬาโรงเรียนสุดท้ายนะคะโรงเรียนบ้านสะพานหันนะคะปรัชญาโรงเรียน กายราเจ กายราเถนังทำอะไรทำจริง วิสัยทัศน์มุ่งพัฒนาความรู้สู่สากล ชุมชนยืนเคียงข้างเร่งสร้างคนดีมีวิถีความเป็นไทยน้อมใจนำศาสตร์พระราชาสู่ การปฏิบัติ
ครับผมและปิดท้ายนี่คือโรงเรียนบ้านคำสายจานครับเจ้าของพื้นที่มาในชุดสีเหลืองแล้วก็เขียวนะครับสวยงามมากครับ อยากจะบอกว่า ทุกรายการนี้เข้าหมดนะครับโดยเฉพาะกรีฑา นะครับกับอาจารย์ขวาเรียบ
โรงเรียนบ้านกำไสจานปรัชญาโรงเรียน ปัญญายะปริสุทธาติ คนบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านกำไสจานเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ขั้นพื้นฐานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์นักเรียนมีความสุภาพอ่อนน้อม งามพร้อมคุณธรรม น้อมนำวิถีพุทธ เอกลักษณ์โรงเรียนส่งเสริมวิชาการ สีประจำโรงเรียนสีเขียวเหลือง ชื่อผู้อำนวยการนายประเสริฐบุญคล้อย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากร 15 คน นักเรียน 139 คน
ครับ ในโอกาสนี้นะครับก็จะให้นักกีฬาได้